โอมชานติ วันนี้วันที่ 30 พฤศจิกายน ปี 2021 เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาพูดว่า ลูกๆที่แสนหวานตื่นขึ้นมาในตอนเช้าตรู่ แล้วก็จดจำพ่อ แล้วลูกนั้นก็จะกลับมาสาโทปทาน ชั่วโมงเช้าตรู่ของน้ำทิพย์นั้นดีมากๆ คำถามของเมอรีในวันนี้ อะไรคือสัญลักษณ์หรืออาการของลูกๆที่เชื่อฟัง อะไรคืออาการหรือ สัญลักษณ์ของลูกที่เชื่อฟัง คำตอบลูกที่เชื่อฟังจะวางคำพูดที่สูงส่งของพ่อที่อยู่สูงที่สุดของที่สูง ไว้บนศีรษะของเขา เขามีความเคารพอย่างมากมายกับคำสอนหรือคำพูดของพระเจ้า นั่นก็คือพวกเขาจะใส่เข้าไปสู่การปฏิบัติ ความประพฤติของเขานั้นจะอยู่อย่างสูงสักมาก พวกเขานั้นจะอยู่อย่างอดกลั้นมากๆ พวกเขานั้นมีความซาบซึ้งอย่างแฝงตัวที่จะมาเป็นนายของโลก ลูกที่เชื่อฟังนั้นจะไม่เคยทำให้เกิดการดูหมิ่นต่อพ่อ ด้วยการกระทำใดๆของเขา ลูกผู้ที่ดูหมิ่นพ่อ นั่นก็คือผู้ที่ไม่เชื่อฟังพ่อ จะสร้างความวุ่นวายอย่างมากมาย ลูกที่เชื่อฟังนั้นจะทำตามพ่ออย่างตลอดเวลา และไม่เคยแสดงการกระทำใดที่ผิด ดังนั้นบาบาเตือนเราว่าเราไม่ควรที่จะเคยหรือ ทำสิ่งที่จะดูหมิ่นพ่อ ซึ่งอาจประณามพ่อ สาระของคุณธรรมเมอรีในวันนี้ จุดแรก เพื่อที่จะให้ประโยชน์กับตัวลูกเอง ให้เชื่อฟังคำสั่งของพ่อ อย่าได้ ไม่เคยเชื่อฟังบัพดาดา อย่าได้มีนิสัยในการโลภ หรือติดยึด จงทำธรรมชาติของลูกให้สูงสักมากๆ ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าตรู่และฝึกฝนที่จะจดจำพ่อ พรของบัพดาดาในวันนี้ ขอให้ลูกมีประสบการณ์ ของภาพลักษณ์เป็นที่มีประสบการณ์แล้วก็เปิดเผยภาพลักษณ์ของพ่อและก็ครูด้วยภาพลักษณ์ของลูกเอง ซ้ำขอให้ลูกนั้นเป็นภาพลักษณ์ของประสบการณ์แล้วเปิดเผยภาพลักษณ์ของพ่อและก็ครูด้วยภาพลักษณ์ของตัวลูกเอง การอยู่ในตำแหน่งที่แท้จริงของลูกคือการแสวงบุญของการจดจำ ให้คงอยู่อย่างมั่นคงในการรู้ว่าลูกนั้นเป็นอะไรแล้วลูกเป็นของใคร ด้วยรูปแบบแห่งศรัทธาที่แท้จริงนี้ และด้วยสำนึกรู้ของลูกในชัยชนะหลายครั้งแล้วลูกก็จะเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆในคลื่นของมหาสมุทร สภาพแห่งความซาบซึ้งของลูก เมื่อลูกนั้นเป็นลูกของผู้ประทานความสุข คลื่นของความทุกข์จะสามารถมาหาลูกได้อย่างไร เมื่อเรานั้นเป็นลูกของพ่อผู้ประทานความสุขแล้วคลื่นแห่งความทุกข์จะสามารถมาหาลูกได้อย่างไร แล้วลูกๆของผู้ทรงอำนาจ จะสามารถไร้พลังได้อย่างไรให้อยู่ในประสบการณ์ของตำแหน่งนี้แล้วพ่อและภาพลักษณ์ของครูก็จะถูกเปิดเผยผ่านภาพลักษณ์ของลูกโดยอัตโนมัติ คติพจน์ในวันนี้ ผู้ที่ซื่อสัตย์และเต็มไปด้วย สัจจะจะมีความสูงสักอยู่ในใบหน้าของเขาและในการกระทำของเขา ผู้ที่มีหัวใจที่ซื่อสัตย์และเต็มไปด้วยสัจจะจะมีความสูงส่งอยู่ในใบหน้าของเขาและในการกระทำของเขาอัจฉะโอมชานติ